รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Miss Country Girl Thailand กับปฏิบัติการตามหาสาวงามผู้รักถิ่นฐานบ้านเกิดจากนักสรรหาคนดัง ที่จะเคียงข้างทุกฝัน ปั้นให้เป็นจริง สนับสนุนทุกความฝันโดย Rejoice และ Olay
รายการ Miss Country Girl Thailand รายการเรียลลิตี้ที่จะเคียงข้างทุกฝันปั้นให้เป็นจริง กับการค้นหาตัวแทนสาวงามประจำท้องถิ่นจากหลากหลายภูมิภาค และหลากหลายวัฒนธรรมของเมืองไทย
รายการ Miss Country Girl ค่ะ มาตามหาสาวผิวสวย
จนได้ตัวแทนทูตสาวที่มาด้วยความสามารถมาเป็นที่เรียบร้อย สาวงามคนแรกจากการสรรหาของคุณบอยพิษณุ น้องน้ำฝน ตัวแทนชุมชนบ้านตึกจังหวัดสุโขทัย สาวงามคนที่สองจากการสรรหาของคุณแจ็คแฟนฉัน น้องหมาย ตัวแทนชุมชนเขาแก้วจังหวัดนครศรีธรรมราช สาวงามคนที่สามจากการสรรหาของเจ๊แหม่ม น้องโยวา ตัวแทนชุมชนหนองลูสังขละบุรี จังหวัดกาญจนบุรี สาวงามคนที่สี่จากการสรรหาของคุณเมเฟื่องอารมณ์ น้องแอนนา ตัวแทนชุมชนเสมิงใต้ จังหวัดเชียงใหม่ สาวงามคนที่ห้าจากการสรรหาของคุณจิ๊กโนรัตน์น้องดีส ตัวแทนชุมชนหาดส้มแป้น จังหวัดระนอง สาวงามคนที่หกจากการสรรหาของคุณก้องสรวิทย์น้องวิว ตัวแทนชุมชนกุดว่าจังหวัดกาฬสินธุ์สาวงามคนที่เจ็ดจากการสรรหาของคุณเต้ยจุรินทร์พรน้องน้ำอ้อย ตัวแทนชุมชนโนนสมบูรณ์จังหวัดบึงกาฬ
เริ่มจาก
ผ่านพ้นไปแล้ว สาม สัปดาห์ในกรุงเทพมหานครกับภารกิจของนักสรรหาที่สลับผลัดเปลี่ยนมาพิสูจน์ความตั้งใจและความสามารถของพวกเธอทำให้เราได้เห็นถึงความฝันของพวกเธอผ่านภารกิจต่างๆที่เต็มไปด้วยความสุข ความเศร้า ความหวังและความตั้งใจ แต่ทุกการเดินทางต้องมีปลายทางที่แตกต่างกันทำให้ตอนนี้น้องวิวและน้องน้ำอ้อยต้องหยุดความฝันของตนไว้ในสัปดาห์ที่แล้ว
หลังจากมีการคัดสาวงามออกสองคน ตอนนี้เหลือเพียงห้าคนแล้ว ที่จะเข้าสู่สัปดาห์แห่งการเรียนรู้ เพื่อเตรียมความพร้อมในด้านต่างๆ อย่างเข้มข้น พวกเธอทุกคนจะต้องพบกับบททดสอบอันยิ่งใหญ่ ที่พวกเธอจะต้องแสดงออกถึงศิลปะวัฒนธรรมของชุมชน ที่วัดฝีมือกันคนต่อคน ฝันของสาวงามคนใดจะได้ไปต่อ และฝันของสาวงามคนใดจะหยุดลงแต่เพียงเท่านี้ ช่วงเวลาของภารกิจต่อไปจะเป็นอย่างไร ห้ามพลาดครับ
ลุ้นรางวัลกับ Miss Country Girl Thailand มูลค่ากว่าหนึ่งล้านสามแสนบาท เพียงซื้อผลิตภัณฑ์ พี แอนด์ จี ที่ร่วมรายการครบ สามร้อยเก้าสิบเก้า บาทขึ้นไป เขียนหมายเลข Miss Country Girl ที่คุณชื่นชอบลงบนใบเสร็จ พร้อมเขียนชื่อที่อยู่ตั้งแต่วันนี้ถึง สิบสาม กรกฎาคมนี้เท่านั้น